ก็คือต้องดับไฟก่อน แจ้งดับไฟก็คือเราอันนั้นเราจะไม่กล่าวถึงมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ พอเข้าจุดปุ๊บอันดับแรกดูจุดพื้นที่ก่อนว่ารถเข้าได้ไหม รถเข้าปฏิบัติงานถึงไหมครับสอง ดูภายนอกต่างๆเสา จุดต่อสาย แล้วก็ ที่ฮอตไลน์ว่ามีรอย arc ไหมครับต้องดูด้วยนะครับฮอตไลน์ ลักษณะการวางหม้อแปลงวางขีดกลางไหมนะครับ ที่สำคัญเลยนะดับดับดับที่ที่ให้ดูครับเรามีอะไรอยู่ครับตอนนี้ก่อนอยู่ครับมีอะไรก่อนอยู่ให้ดูครับ capacitor เกาะอยู่ในระบบเห็นไหมครับ ถ้าเราการดับไฟก็คือหนึ่งเราต้องกด แอล ที ทั้งสองด้านนะครับเสร็จแล้วก็ปลด drop ริมซ้ายหรือริมขวาออกก่อนแล้วปลดกลางนะครับและก่อนขึ้นต้องรอไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า นาที ถึงจะขึ้นปฏิบัติงานได้เพราะมี capa เกาะอยู่ในระบบ นะครับ ขั้นตอนก็คือหนึ่ง เราตรวจสอบภายนอก เช็คฮอตไลน์ว่ามีรอย arc ไหม แล้วก็ปลด แอล ที ทั้งสองด้านนะครับปลด drop ริมซ้ายริมขวาก่อนแล้วก็ปลดตัวกลาง แล้วก็ off auto เพื่อขึ้นปลด hotline clamp เสร็จขั้นตอนการดับไฟ
สอบถามนิดนึง เหตุผลที่ คุณวิราชบอกว่า กด แอล ที เนี่ย คือมีคาปาอยู่เนี่ย ใครให้ เหตุผลได้ว่า ตรงนี้เพราะอะไร
บรรจุไฟอยู่
นะครับ
เก็บบรรจุไฟอยู่ครับ
เก็บประจุไฟอยู่อันนี้เก็บประจุเนาะ คือคาปาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเก็บประจุแล้วมันจะ discharge ออกมา discharge ก็คือมันจะจ่ายไฟออกมาเนี่ย ในจังหวะที่ทำไมถึงต้องรอสิบห้านาทีเนี่ยเนี่ยรอมัน discharge ก่อนนะ วิธีการนะครับนั่นเป็นอันตราย เนี่ย ที่เป็น ผลงานเราเนี่ยต้องต้องรู้นะครับรู้ นะการทำ
ขึ้นปฏิบัติงานที่ขั้นตอนที่บอกไปนะครับ ขั้นตอนปฏิบัติงานการขึ้นไปหนึ่งให้ทำสองคนนะครับ ซ้ายกับขวา คนเดียวก็ขึ้นได้แต่ไม่ไม่ไม่อยากให้ขึ้นคนเดียวต้องสองคนช่วยกันนะครับ การยกหม้อแปลงออก อันนี้มันหมายถึงว่าการรื้อหม้อแปลงออกเลยใช่ไหมครับ การยกหม้อแปลงออกก็คือ ใช้สลิงในการยกให้ให้สลิงต้องไม่ต่ำกว่าอ่าสิบสองมิลนะครับ รู้น้ำหนักด้วยสองมิลหรือสิบมิลขั้นต่ำคือไม่ต่ำกว่าสิบมิลนะครับยกหม้อแปลงออก แล้วก็สวิงออกต้องให้สัญญาณดีๆนะครับอีกจุดหนึ่งคือเรื่องสลิง อ่าผมก็ไม่อยากให้เอาน็อตนะไปไปไปขวางนะอันตราย เราต้องมีสเก็นถูกไหมอ่าใช้สเก็นสำคัญมากต้องมีจุดลบนะครับสเก็นทุกทีม ถ้าน็อตขวางถ้าเราล็อกไม่ดีหรือทำไม่ดีมินมันหลุดได้
มันลื่น มันลื่นมันถลายออกมาเนี่ย
มันลื่นถลายได้ ซื้อสเก็นไว้เลย ระวังการยก รอดินสาปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค